สวัสดี พ่อแม่พี่น้องของ แจ๋มดทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้ ฝนหยุดตกได้สักประเดี๋ยวเนี่ย ก็ในบริเวณแถวแถว บ้านที่ แจ๋มดอยู่แจ๋มดได้มาถ่าย ฝายน้ำล้นหรือว่าเป็นที่สำหรับ ฝายน้ำของชลประทานในหมู่บ้าน ตอนนี้น้ำกำลังเริ่มไหลหลากมา เยอะแยะไปหมดแล้วแจ๋มดจะขออ่า ถ่ายให้พี่พ่อแม่พี่น้องของสบายสบายแจ๋มดได้ดูกันนะคะว่าลักษณะ อ่าน้ำที่ มันกำลังเริ่มมาเป็นยังไงมั่งนะจ๊ะ นี่ค่ะ บริเวณตรงนี้เลยเป็น เป็นฝายน้ำล้นที่ เป็นคันคลองชลประทานมาจากทางในหมู่บ้าน น้ำกำลังเริ่มมา แล้วนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูเลยค่ะ นี่นะคะ เริ่มแรงมามากๆแล้วนะคะ สัญญาณบ่งบอกว่า น้ำก็จะมาเต็ม อาจจะท่วมบริเวณแถวๆนี้ได้ในอีกสักสอง วันข้างหน้าถ้าฝนยังไม่หยุดตกนะคะ ก็มีประชาชนพี่น้อง ก็ได้ออกมา ตกปลากัน นี่ค่ะ ทางนู้นเลยนะคะ ส่องให้ดูเลยนะคะ เนี่ยน้ำเริ่มแดงขุ่นมา อย่างรวดเร็วแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่าฝนมันตกทั้งวันทั้งคืน แต่ก็ดีว่าเขาได้มาทำกำจัด ขยะหรือว่าผักตบชวาแล้วก็ ขยะที่มันอยู่ตรงปากท่อน้ำ ระบายน้ำตรงนี้นะคะ ก็ ก็น้ำเริ่มระบายได้ดี มากๆเลยนะคะ ก็จะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกัน น้ำเริ่มแดงขุ่น มาแล้วนะคะ นะคะ เสียงก็เริ่มดังซ่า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 มาแล้ว แต่ก็น่าจะเอาอยู่อยู่นะคะ เพราะว่าการจัดการระบบน้ำ ก็ค่อนข้างจะดีการระบายน้ำเพื่อไม่ให้ท่วม ไปในบริเวณของในหมู่บ้านนะคะ นี่ค่ะ ฝนตกจนถนนเจิ่งนองไปหมด มองเพียงไหนก็มีแต่น้ำนะคะ ระหว่างที่ ออกมาถ่ายทำอยู่นี่ก็ฝนก็ยังไม่ขาดเม็ดนะ เริ่มลงมาอีกโปรยปลายแล้ว เป็นระยะระยะเลยนะคะ มองอีกด้านหนึ่งลงไปนะคะ การระบบจัดน้ำก็ ระบายได้เร็ว ก็คงจะเอาอยู่อยู่นะคะ อันนี้เป็นคลองชลประทาน แถวแถวในหมู่บ้านนะคะ น้ำเริ่มจะขึ้นมา ปิ่มๆบนตลิ่งแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ ฝนก็เริ่มตกลงมาอีกแล้วพี่น้อง เมฆดำทะมึน มานู่นอีกแล้ว เอาละค่ะ สบายสบายตายแจ๋มดก็จะขอจบคลิป มาถ่ายดู ฝายน้ำล้นใน คลองชลประทานแถวๆใน หมู่บ้านเนี่ยนะคะว่า ระดับน้ำมาประมาณไหนแล้ว การเฝ้าระวังของชุมชนในหมู่บ้านจะเป็นประมาณไหน สบายสบาย แจ๋มดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป วิดีโอนี้นะคะขอขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะ แจ๋มดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ